ถือว่ายังปกติมากๆฮะ
เฮีย ตัวแรกปะของ APL
น่าจะครั้งแรกที่ผมเคยเห็นเลยแหละ
ใช่ฮะเพราะผมดูมันผ่านนี่ไม่เจอเลยนะแต่ว่านี่ไงเจอแล้วแหละนะครับ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ Amazing RV Design Contest ครับ skin ไทยมาอีกครั้งหนึ่งนะกระแสตอบรับอย่างดีจากตัวของปีตาโหดนะฮะมาอย่างไวอีกรอบหนึ่งครับผม
ครับผมชิงเงินรางวัลกว่า 200,000 บาทนะเพราะฉะนั้น ใครมีพรสวรรค์อยากที่จะสื่อสารออกมาในรูปแบบการดีไซน์ สามารถที่จะโชว์ของครับปล่อยกันมาได้เลยกับตรงนี้
โอ้แล้วก็มาเป็นตัวของ Desperate Duel ครับเฮียโก้ครับ
คาโต้ฮะ
น่าสนใจฮะ
คือปกติ Earl Desperate Duel เนี่ยไม่แปลกหรอกแต่พออยู่ในป่าปั๊บมันก็เลยดูแปลกขึ้นมาเพราะปกติแล้วในป่าไม่ค่อยได้จำเป็นต้องใช้พลังแฝงนี้เท่าไหร่แล้ว First One โดนตอดก่อนนะฮะ
โอ้เล่นบุกมาเลยครับ
ยกมาอย่างนี้
โอ้ยังไงครับได้ไปเรียบร้อยแน่นอนครับแต่ขากลับจะเป็นยังไงครับฝั่งตัวของ Prime Esport เหมือนจะมาช่วยไม่ทันด้วยนะครับอยู่ตรงแค่ตรงกลางฮะ
ทีมี่กำลังวิ่งมาพร้อมกับ007ฮะ
เฮ้ย โอ้จะเอาให้ตายครับผมโหได้ลึกจัดๆครับผมแล้วซัมเมอร์อีกนิดเดียวเท่านั้นแต่ขากลับจะออกไปได้ไหมเอสดิลมาครับไปดูฟิกเกอร์เข้ามาครับไป2ตัวฟิกเกอร์แต่ไม่พ้นครับกลัวพยายามจะเอาตัวเองเข้ามาแลกแล้วครับแล้วก็คุ้มค่าพอที่จะเอาไปแล้วฮะ
โอ้ รับฉันไว้
โอ้โหแล้วคาโต้ได้ space เต็มที่ครับเฮียโก้ครับ
เมื่อกี้กว่าแบบเฮ้ยอย่าไปแตะต้องซีซี่ มารุมถึงฉันนี่
โอ้โหแล้วนั่นเป็นการตัดสินใจที่ดีมากครับผมแต่ตอนนี้ครับเป็นต้นเกมครับที่เรียกได้ว่าแฟนพุทธทำได้ดีครับผมโอ้แย่งด้วย
อ้อ แย่งสวยฮะ
โอ้โห
นกฟ้าฮะ
ใช่
ได้ไปทั้งสองฝั่ง
นกฟ้ามหัศจรรย์กันไปครับแล้วทำให้ตัวโวขาดครับไม่มี buff ฟ้าฮะในต้นเกมแล้วมาอีกแล้วครับผมวิ่งเข้ามาใส่ครับผมโอ้โหแล้วเอาอะไรไปสู้ครับตอนนี้เอโร่เลเวล4ครับผมเราเล่นกันอย่างไวครับโอ้โหดูดูมาเข้ามาอยากจะสู้ก็เข้ามาครับผมแล้วชาร์จเข้ามาจังหวะนี้ครับฟิกเกอร์หนีไปบนเชเวอร์มาอย่างน่ากลัวครับและนี่คือข้อมูลของคาโต้ฮะ
โอ้ โห โอ้ฟิก นี่ครับคาโต้คือ jungler ที่มี hero pool สูงที่สุดนะเลือกหลายตัวหลากหลายที่สุด
16 ตัว
16ตัว
บ้าไปแล้ว
ว้าขาดอีกหนึ่งตัวก็จะครบเสือ17ตัวแล้วฮะคาโต้
โอ้โห นะ
แต่พี่แกเวอร์วังอลังการเหลือเกินนะ
ไม่แต่ว่าหยิบแปลกเนี่ยแต่ skill play ถึงนี่แหละฮะคาโต้จุดเด่นของเขาฮะ
แต่ตอนแรกเราสงสัยกันอยู่ว่าทำไมถึงเป็น Desperate Duel เราพอจะรู้แล้วนะฮะเพราะพี่แกไม่ได้คิดจะตี creep เลยครับ
ตีคนนี่แหละผม
คนล้วนๆนะสำหรับตัวของคาโต้
ใช่ครับและทำหน้าทางจะบุกป่าอีกครั้งด้วยฮะในขวาล่างครับผมแล้วฟิสเลลงมาแล้วเกิดเป็น
โอ้ย
solo kill ครับผมดับเบิลโซเด็กโดน solo kill โดยทางด้านคาเฟนี่กาโดฮะ
เอาเรื่องเหลือเกินนะสำหรับทางแฟดวูฟในจังหวะ replay ตรงนี้ฮะคืออย่างที่เห็นว่ากลัวนี่คือไม่วิ่งหนีแล้วฮะ
ใช่ครับไม่หนีไม่มีไม่จ่ายครับผมไม่สนใจทั้งนั้นครับผมแถวบ้านเรียกชักดาบครับผม
ไม่มีดาบก็ชักได้นะ ถือซุงมานี่ลำบากนิดนึงฮะ ตอนนี้แฟดวูฟฮะเงินนำอยู่ประมาณ700โก ในนาทีที่3โดยประมาณและคนที่น่าสุดก็ต้องเป็นเฟิร์สวันนี่แหละฮะแล้วอิสราเอลตรงนี้
ใช่ครับ โอ้รูดไปเยอะครับผมพยายามจะหันตัวใส่ไปด้วยครับฝั่งนู้นไม่เล่นแล้วก็มีซัมเมอร์ดักคุ้มแอลขวาดักไว้ก่อนครับผม
จ้าเอ๋ฮะซัมเมอร์
ใช่เกี่ยวไปเล็กน้อยครับยังไม่สามารถทำอะไรต่อได้
มาต่อเผื่อเจอ fight แต่นูนูตรงนี้โดน วายชาร์จลากไปฮะเลยต้องจ่ายเอาตีเลยฮะสำหรับนูนู
ใช่ครับ โอดินฟิสหนีออกไปในขณะที่ด้านล่างนะก็เผลอๆไม่ได้เหมือนกันครับกาดูโอฮะ solo kill double save ไปทีหนึ่งฮะ
ตอนนี้เงินน้อยทั้งคู่นะฮะ 007X แล้วก็ First One นี่ผมดีใจมากเลยที่บางครั้งผมก็เรียก007ได้ เพราะถ้าเกิดเราต้อง
เออ
double O ทุกครั้งนี้คิดภาพว่าแมททีม0322เราต้องเรียกว่าอะไร
ศูนย์
O322 เนี่ย
007X อะไรอย่างงี้ โอ้บอกเลยว่านะฮะ
มันก็จะเหนื่อยน้อยนะ
เหนื่อยจะจัดครับชื่อตัวเลขเยอะๆครับผม
ฮะ
แต่ว่าเครดัสตัวนี้ฮะตกไปของทางด้านแฟตวูฟแล้วนะฮะต้นเกมถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่าจะไปได้ถึงจนจุดจบของเกมหรือเปล่า
คุมป่าเหมือนเดิมนะแฟนวูฟ
เกม สุขุมไม่เลิกแต่ว่านี่คือจุดประสงค์ในการหยิบเบลดัมด้วยแหละฮะคือถ้าหยิบเบลดัมมาติดก็คงไม่ใช่ฮะ
ครับ ฟ้าขอให้นกฟ้าตรงนี้นะฟิกเกอร์เข้าไปเอซิเลนดิวจับกระโดดได้หรือเปล่าด้านล่างฮะ
อ้าวโดนเหมือนกันครับเราได้กระดูไปครับช็อตนี้ฮะโอ้โหจอไม่จับแต่ด้านล่างไม่เป็นไรฮะแมปเห็นอยู่จับได้
นะ จอไม่จับแต่ปองฟลิกจับเลยฮะ
ใช่ครับจับดังหมับขมับเข้าให้ครับผมแล้วดูกับหาเหลี่ยมที่คุ้นเคยครับผม
ทำผิดอย่าเผลอฮะอยากได้นกต้องจ่ายด้วยชีวิตฮะ
โอ้โหเล็กๆน้อยๆถือว่าหาจุดเล่นได้ดีครับทำให้เกมก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าไปอยู่กับแฟตวูฟขนาดนั้นจนเกินไปฮะ
แต่ก็ยังเป็นแฟนวูที่นำอยู่อยู่ดีนะฮะและ
ใช่
เรื่องของการฟาร์มตรงนี้อิสลินโดนอีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับ โดนยกเข้ามาแล้วซีซีเยอะจัดครับจุบตัวเองขึ้นมาก่อนครับผมพี่กับโรฮะเพื่อจะทิ้งไม้กดตัวแข่งซื้อเวลาครับซัมเมอร์กระตามเข้ามาแต่ไม่ไหวครับเป็นกระดูที่ได้คิวไป
เกิดมา 2-4 kill ฮะแฟนวูฟได้อีกครั้งหนึ่งการคุมแม่น้ำทำได้ง่ายกว่ามากนะครับเพราะมีเบลดัม
ใช่ครับ ผมมาดัมคิกซี่นะเฮียนะค่อนข้างที่จะง่ายเลยฮะโอ้แล้วเจอขากลับหน่อยเป็นไงล่ะขอหน่อยครับซื้อเวลาไว้แต่ลากไปกินตรงนู้นเลยครับผมโอ้โหไวเป็นเส้นมาเกือบไปฮะ
ตัวแข่งไว้ เก็บซับมาเก็บซับกลับไม่โกงฮะเล่นลึกเกินไปฮะกลัวตรงนั้น
หันไปบอกว่าขอซับน้ำตาเธอเบาๆครับผม
ในฐานะนักมวยเก่าที่คุ้นเคยฮะ
โอ้โหแล้วบุกป่าคืนบ้างครับตรงนี้ขอสักเล็กสักน้อยก็ยังดีครับผม ตอนนี้ยังไม่ได้เห็นการโชว์ฮะตัวของเออร์เรลป่าผมที่รอดูอยู่ว่าจังหวะเข้ากันจะเป็นยังไงกับทีมฮะ
ยังไงก็ช่วง late game เกมนี้แอบจะตึงกว่าเกมที่แล้วหน่อยนะฮะเพราะทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เสียเปรียบแต่ว่าตรงนี้อิสราเอลดิวล็อกไปที่คาโต้ก่อนนูนูเลื่อนน้อยนะ
ใช่ อ้าวเจอ ใช่ครับเจอกลางทางครับผมเดมอนคลอครับหนีออกไปก่อนแล้วครับคาโต้ฮะ
อีกหนึ่งจุดแข็งนะของเออร์รอล
ใช่
การเอาตัวรอดด้วย Demon Claw ฮะ
คือไปแบบดื้อๆเลยนะ
ครับ
เหมือนจะเป็น skill นี้สักบ่อยด้วยฮะจะบุกก็เล่นได้ฮะ
มันคล้ายๆกับช็อคหนีอ่ะ feel เดียวกันเลยฮะ
ได้ เรียกว่าจะเป็น fighter กับ assassin ก็พอจะได้อยู่ฮะ
แต่ผมยังจ้อง item อยู่นะ
ใช่ว่าจะออกมาเป็นยังไงใช่ไหมโอ้แล้วขอชุดหนึ่งก็เกี่ยวฮีโร่ไว้ครับผมจะเอายังไงโอ้
ครับ โอ้ห ลบได้สวยฮะ
ใช่ครับหลบได้ดีเหมือนกัน
ถ้านูนู power surge โดนเมื่อกี้ก็น่าจะได้ต่อ combo ฮะ
มาเป็นขวานไฟอะเฮีย
ขวานไฟจริงๆด้วยฮะ
โอ้ก็ safe กว่าเอาจริงนะถ้าโซริเวอร์มันก็ดูจะสุดไปหน่อยฮะ
ใช่บนเชฟเฟอร์มันสามารถทุบโดนหลายตัวแล้วเลือดเด้งได้ด้วยยังไงมันก็สำคัญกว่าแล้วตรงนี้กว่าเจ็บหนักเลย้โดน 007ไล่ยิง
โอ ย ใช่ครับแรงมากครับมีเฟิร์สวันตามมาด้วยครับโดโดโซนพุ่มแอลขวาไว้ก่อนนะครับผมและมังกรตัวนี้ครับไปไล่ไกลทีเดียวครับและตกไปเป็นของทางด้าน Buriram United Esports นะ
เงินเริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วนะฮะออกนำแล้วด้วยซ้ำ
เฮ้ย ป้อมแตกอันนี้ทำไปเล่นไปฮะ
ใช่แล้วถ้าได้ป้อมตรงนี้ไปการเงินจะดูดีกว่ามากแล้วปล่อยเป็นหน้าที่ของครีปด้วยฮะ
ทิ้งเลยครับ ใช่ครับปล่อยคลิปตีครับมีการคอมาแล้วว่าปล่อยให้คลิปจัดการไปเลยครับผมแล้วก็ต้องอย่าลืมว่าทีมี่นี่แหละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของบุรีรัมย์ฮะ
และโดนคาโต้ฮะ
โอ้โดนตัวนี้ขอบังคับไปใช้ Demon Claw หน่อยบอกยังไม่รีบใช้ครับผม รอจังหวะดีๆแต่ว่าตอนนี้เริ่ม grouping กันแล้วครับฝั่งบุรีรัมย์ครับเทไปที่ด้านเลนบนครับคุณผู้ชมครับ
เข้ามาครับเฟิร์สวัน
อ้าว
ไม่โดนครีปฮะ
ใช่ครับไม่โดนคลิปแต่บุกบนมาแล้วนะครับตอนนี้ fight จะเป็น5-4นะครับผมมีร็อกซี่อยู่ข้างล่างคนเดียวครับแฟดวูฟอยู่กัน4คนตรงนี้ฮะ
เปิดไฟ
แล้วมูนฟอร์มาก่อนครับเฟิร์สวันเข้าไปควงเอาทีมามาครับตรงนี้ยังไงครับซัมเมอร์เกิดขึ้นมาใหม่แล้วไถหน้าเข้าไปครับกลัวเป็นศพก่อนเลยครับและด้านหลังก็โดนเคลียร์ออกไป
ทำได้สวยฮะจังหวะขึ้นมาของเฟิร์สวัน
ใช่ครับจังหวะควบมาฮะ
โซนไว้ได้หมดเลยฮะทำให้แฟนบุ๊กเท damage ลงไปที่ตัวอมตะตัวเดียวเท่านั้นฮะด้านหน้าก็เลยเป็นงานง่ายของ Buriram United Esports ที่เหลือ
จังหวะควบมาฮะบุรีรัมย์สไตล์ฮะส่วนตรงกลางครับพยายามจะเนียนเหมือนกันก็ฮีโร่ครับผมมีนูนูกับซัมเมอร์ครับมาดักคอไว้ก่อน
เคยโชว์ไว้แล้วในเกมที่เอาชนะทางเซนต์แฟนทอมไปได้ด้วยนะฮะ
ใช่
ตอนนี้ 4-4 ฮะ Buriram United Esports นำอยู่
ขอตีสักชุดหนึ่งครับโอ้โหหล่นไฟจะสู้ก็เข้ามา <laughs> แต่ร้อนครับผม แค่ไล่กลับบ้านก็เพียงพอครับตอนนี้หาจังหวะในการ wave clear คืนครับโอ้โหเอโรเคออสเฉียดไปนิดนึงฮะโหเมื่อกี้ถ้าโดนบอกเลยว่าโอกาสตายสูงมากฮะ
โอ้ โดนไปอีกหนึ่งหมัดฮะ
ใช่ครับอย่างน้อยๆไม่โดนแต่กดเลือดได้ครับเฮียโก้ครับแล้ววิ่งขึ้นบนอีกแล้วครับเหมือนจะสื่อสารแล้วว่าคริกซี่กลับบ้านไม่มีเลือดฮะ
ถ้าค่อยๆฟาร์มไปนี่การเงินที่นำอยู่ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากทีมี่ด้วยก็จริงเลยฮะแต่ว่าเทวนาสท่าเงินเยอะ late game ไม่มีใครเอาเขาอยู่นะฮะ
ใช่ฮะความแรงด้วยระยะที่ไม่ได้แพ้ตัวของทางด้านกาฟินี่ด้วยครับผม
ไกลกว่าค่อนข้างจะพอสมควรเลยแหละฮะ
ครับแล้วตรงนี้ฮะรวมกลางต่อครับผมจะทำยังไงครับตอนนี้สำหรับแฟนวูฟครับน่าจะอยากเล่นแล้วนะแต่ว่าจะเปิดยังไงจะเอาใครดีหลังงานนี้ฮะเนี่ยทำท่าทำทางจะจับออกสักตัวนะครับแอนดี้แก๊ปไม่โดนครับผมซัมเมอร์กดคอนเทอร์มาโอ้โหแล้วซีซีที่ลงไปเรียกว่าชุบไม่ทันนะ
หายไปในชุดเดียวเลยฮะเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าโดนทางกวาวายชาร์จยกกลับมาหรือเปล่าแต่ว่า นั่นแหละฮะ
ไม่ทันนะ
แว็บเดียวเท่านั้นเองฮะพริบตา การจ่าย damage แบบตูมเดียวของแฟนบูนี่เยอะเหมือนกันฮะคาเฟนี่แล้วก็คริกซี่2ตัวรุนแรงเหมือนกัน
ใช่ครับเบิร์ดจัดเหมือนกันครับตรงกลางก็เหมือนจะหาจังหวะในการใช้ Arrow Chaos อีกครั้งหนึ่งนะฮะ หาจังหวะในการจับเรื่อยๆครับส่วน Flash Wolf ครับดันข้างบนครับผมตอนนี้
และกลัวโดนหนักอยู่ฮะตรงแม่น้ำ
ใช่ครับเอสเดียไปซื้อเวลาไว้ก่อนครับผมเสีย tower ด้านบนไปครับแต่มินุรอจังหวะคาโต้ครับสไลด์ตัวถอยมาก่อนครับตรงนั้นค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับมิชิชิตามมาด้วยทางด้านขวา
กระโดด
แล้วการดูโอโดนจับตรงนี้ครับเล่นเยอะไปหน่อยครับเวเซนแล้วเฟิร์สวันครับมาเจอ2ตัวโอ้โหซื้อเวลาเยอะจัดๆครับผมจับมือโดนไหมนะครับจับมือไม่โดนแต่โซนออกไปแล้วตอนนี้กลัวสั่นกลัวอีกแล้วครับผมตอนนี้จะวิ่งกลับไปได้หรือเปล่าครับชิชิพยายามจะช่วยแต่ช่วยไม่ได้เลยครับจังหวะนี้และตรงกลางครับผมร็อกซี่พยายามจะเนียนซัมเมอร์ wave clear ทันหรือเปล่าก็ไปจับไว้แล้วจะตีแต่ว่าตรงนี้บอกเลยว่าไม่ทัน
ยังไม่สามารถพังป้อมลงไปได้ฮะฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮะได้โอกาสตรงนี้แต่ว่า Dark Slayer แรงอยู่
โจแล้วหมัดไปโดนแล้วชิชิครับ
แรงอยู่
flicker ดีแต่ไม่ทันครับผมโดนแม่ไม้มวยไทยครับจากตัวของนูนูฮะ
จังหวะ make play ด้วย flicker ฮะสัญลักษณ์ของนูนูเลยก็ว่าได้โชว์มาหลายครั้งแล้วแล้วทางฝั่งของซีซีประมาทตรงนี้เกินไปโดนนูนูเก็บไปฮะแล้วมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ มีหมัดต่อครับผมทำให้สะดุ้งสะเทือนครับแล้วเทวนานบอกเลยว่าแรงมากครับในจังหวะนี้
การเงินเลยเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำอยู่นะตอนนี้ ได้เปรียบพอสมควรทีเดียวฮะ
แล้วตอนนี้ครับเทวนาสกำลังเป็นปีศาจในสนามรบครับเฮียโก้ครับชิ้นที่3กำลังจะขึ้นนะ
ถ้าเกิดได้ดูดเลือดใหญ่นะฮะ โบอฟลอเตอร์เมื่อไหร่ จังหวะที่คาโต้เขาซื้อมาเป็นขวานไฟเนี่ยการล้วงเด็ดขาดด้วยตัวเดียวน่าจะทำได้ยากฮะ
โอ้โห ใช่ฮะ แล้วตรงนี้ครับฮีโร่ครับเอามาเจอด้านขวาคนเดียวครับผมโดน damage ขนาดนี้ครับทนได้ไม่น่าจะนานครับผมเอากดตัวแข็งซื้อเวลาไว้ไม่พอจริงๆแล้วฟิลเซตมาแต่เฟิร์สวันเข้าไปนัวคั่วกลิ้งใส่กาโดครับผมขอจับมือไว้แต่กดตัวแข็งไว้ก่อนได้กลัวมาอีกหนึ่งตัวเป็น double kill ของทางบุรีรัมย์
นำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ไปหนึ่ง fight เสียเลือดไปเยอะก็จริงนะแต่ยังไงยังไงได้ fight ก็คุ้มฮะอาจจะต้องเสียเลนกลางนี้ไป แต่ว่าฮะจุดสำคัญตอนนี้คือ Dark Slayer ซะมากกว่า นี่ฮะ reset กลับไปเติมเลือดเสร็จแล้ววิ่งกันไป
ใช่ครับ นะ
ขึ้นมาเช็คก่อนเลย
เป็นจุดโฟกัสที่น่าสนใจครับตรงนี้ฮะส่วนซัมเมอร์ครับยังไม่ได้กลับแต่ไม่ใช่ปัญหาคอนคอร์เรอร์ครับผม สดชื่น
เปิดทันทีเลยนะฮะ Dark Slayer
ครับไม่รอช้าครับทางแฟลชบุ๊กก็จะรู้ตัวแหละครับผมว่าโดนเปิดแล้วเอาเสียบูทฟอร์ครับผมโอ้โห Dark Slayer ตัวนี้น่าจะต้องยอมปล่อยให้ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตไปแล้วอะ
ได้ป้อมก็จริงแต่เสีย Dark Slayer ฮะ
ผมก็เรื่องใหญ่อยู่นะจริง
คุ้มกว่าฮะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ใช่ครับ
แล้ววิ่งเข้าใส่ฮีโร่ขอจับมือหน่อยได้ไหมไม่ได้ฮะ
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ครับเขายังไม่ใช้นะยังไม่กดแอนตี้แกปสักทีครับหามุมใช้ไม่ได้ครับผม
ตีกันจ้าละวันเลยฮะแต่ว่า ต่อให้ต้องจ่าย flicker ก็คุ้มเมื่อกี้ไม่งั้นถ้าโดนลากไปนี่ถึงตายแน่นอน
ใช่ครับแล้วตอนนี้ถ้าตายทำให้โมเมนตัมการได้ Dark Slayer มันเสียนะฮะดังนั้นทางบุรีรัมย์ตัดสินใจถูกแล้วครับที่จะไม่ไปจับมือกับเขาฮะเขาบอกให้ social distancing
ใช่แล้ว ปลอดภัยไว้ก่อนฮะด้านบนปล่อยเดรกมอนเดสเตอร์มาแล้วนะฮะโดยเฟิร์สวันซัมเมอร์
ใช่ครับโอ้โหเหมือนจะรู้ว่าอยู่ในพุ่มนั้นครับผมแล้วใส่เข้ามาในจังหวะนี้ครับแต่ซัมเมอร์ก็ถึกมากพอสมควรครับที่จะรับ damage ตรงนั้นได้
Demon Claw มาฟรีฮะคาโต้
โอ้โหต้องรีบหนีไปก่อนครับแล้วโซนตัวฮีโร่ออกไปครับอยากจะยิง tower ตรงกลางให้จังหนับจังหนับหน่อยเบิ่มๆน่ะ แล้วกดดันโซนลึกเข้ามานะครับจังหวะนี้ครับอิสลินดิวครับพยายามจะโซนซ้ายครับผมโอ้โหเล่นโซนลึกมากๆตอนนี้แล้วทิ้งเรฟเรสเตอร์กับซัมเมอร์ไว้อยู่ด้านบนแหละล่างฮะ
แยกซ้ายแยกขวาฮะแฟตวูฟเองฮะต้องรับศึกหลายทาง จะรับมือได้หรือเปล่าฮะ
โอ้ยแอโรแกลไปโดนกาดูโออันนี้สำคัญครับผมไม่ตายแต่ก็ได้
โอ้ย
tower ครับโอ้โหแล้วถ้าตายได้ยิ่งกว่ากำไรอีกฮะ
เกือบดิ้นแล้วฮะ
ใช่ครับและวิ่งอย่างต่อเนื่องครับป้อมกลางแตกทุกอย่างกำลังไหลมาเป็นทางฝั่งของ Buriram United Esports ที่ snowball อย่างหนัก
ได้ป้อมหนึ่งไปแล้วเรียบร้อยฮะ
ใช่ครับแล้วใส่เข้ามากลัวแล้วเขาก็มาในจังหวะไฟครับ flicker เข้ามาใส่แต่ว่าตรงนี้บัตรดุกชาร์จเข้ามาหากำแพงบอกเลยกำแพงเย็นอีกแล้วแล้วด้านหลังครับผมบอกเลยว่าต้องวิ่งหนีเฟิร์สวันก็ไปหลังนะพุกไม่มีใครหยุดเฟิร์สวันได้ในขณะนี้โอ้โหแล้ว
นูโน่
tower ด้านหน้าเสร็จแน่นอนครับผมได้เก็บ tower ไปเฟิร์สวันกำลังจะโดนหรือเปล่าแต่ซิดูไปกันไว้แล้วแอโร่เคออสในจังหวะนี้ครับได้คาโต้ไปอีกหนึ่งตัว
ด้านหลังฮีโร่
ใช่ครับฮีโร่พยายามจะดักขากลับครับผมแต่ตรงนั้นเขาอยู่กันเยอะมากจะโดนอีกตัวหรือไม่หรือแค่นี้ก็เพียงพอ
จะเอาจบเลยเหรอ 007
เฮ้ยพยายามจะเล่นเพิ่มอยากจะเล่นอีกสักหน่อยครับผมตีรถถังเข้าไปครับตอนนี้เวลาในการจบเกมก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้กลัวเกิดขึ้นมาใหม่ครับฮีโร่หายไปก่อนเลยครับกลายเป็นจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสแล้วด้านหน้าฮะกลัวโดนเก็บไปหนึ่งคนและจะปิดเกมทันทีครับตอนนี้เกมที่2สู่การเป็นแชมเปี้ยน Buriram United Esports คว้าไว้ในมือเป็นแต้มที่2
ได้ไปเป็น2-0 เกมแล้วนะฮะ Buriram United Esports เหนือกว่าฮะใน2เกมที่ผ่านมา จังหวะการเล่น